สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาเมถุน ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวเมถุนรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาสามารถดูตามราศีได้ และหากไม่มีเวลาเกิดก็ดูตามราศีได้ด้วยเช่นกันค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวม หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวเมถุนดาวตนุรักษ์ดาวตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระพุธค่ะ ดาวพระพุธในช่วงเดือนนี้มีการยกย้ายถึง สาม รอบด้วยกันค่ะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ ดาวตัวตนของท่านยังคงอยู่ในภพเรือนวินาศ เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้มีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความลับ หรือว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านอาจจะมีการปรับโหมดการใช้ชีวิตไปสู่เรื่องของการปรับชีวิตให้ง่ายขึ้น หรือบางคนอาจจะชอบในเรื่องของสายบุญสายกุศล และมีดาวการงานกุมร่วมอยู่นะคะ ดาวพฤหัสเป็นดาวการงาน และเป็นดาวเรือนคู่ของท่าน เพราะนั้นมาอยู่ในภพวินาศ ท่านจะมีการปรับเข้าสู่โหมดของการทำอะไรที่ไปอยู่ในงานเบื้องหลังงานที่เกี่ยวกับ consult เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ปรึกษา หรือจะทำอะไรก็จะเป็นลักษณะที่เจ้าชะตาอาจจะอยู่เบื้องหลังมีคนออกหน้าแทนท่านสำหรับเรื่องของงานที่เกี่ยวกับ partner ต่างๆ ก็จะปรับไปสู่งานของระบบออนไลน์โซเชียล การทำงานหลังบ้านลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นค่ะ ทีนี้ดาวพุธนะคะ เขากุมร่วมกับดาวอาทิตย์ช่วงรอบระยะเวลานี้เชื่อว่าท่านมีเกณฑ์จะเดินทางปุบปับ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอเพื่อนจากโซเชียลออนไลน์ต่างๆ หรือว่ามีเกณฑ์จะได้หลักทรัพย์จากเรื่องของดิจิตอลออนไลน์ต่างๆนะคะ ดาวศุกร์เจ้าบ้านเขามาได้ตำแหน่งเกษตรไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ดาวศุกร์เป็นดาวภพปุตตะ เพราะฉะนั้นช่วงรอบระยะครึ่งเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าใครที่ลงทุนกับดิจิตอลออนไลน์ ใครที่ทำงานกับระบบโซเชียล ยอดความนิยมชมชอบของท่านจะขึ้นสูง จะทำให้ตัวท่านปรับไปสู่ฐานของการมีความคิดมีไอเดียกับการปรับระบบใหม่ ให้มีรายได้เข้ามามากยิ่งขึ้น เป็นรอบระยะเวลาที่ เจ้าชะตาอาจจะต้องปรับตัวในเรื่องของการทำความเข้าใจกับจุดนี้ด้วยค่ะ ดาวพฤหัสที่เขาอยู่ในภพวินาศ ถ้าพูดถึงตำแหน่งร้ายหรือตำแหน่งเสียก็อาจจะมีเหตุที่เข้ามาทำให้เกิดเรื่องของคดีความ เรื่องของโรงพยาบาล เรื่องของสิ่งปกปักเกิดความเสียหายได้ ตลอดเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ในภพนี้ แต่เมื่อดาวพฤหัสได้ตำแหน่งจุลจักร ดาวได้กำลังดีในภพวินาศมักจะเป็นเรื่องของการศึกษา การไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การไปเรียนรู้เพิ่มเติม หรือการที่ท่านจะทำความเข้าใจตัวเอง บางคนอาจจะมีเรื่องของการชอบถือสายบุญ การไปบวชหรือว่าการไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการถือศีลลักษณะแบบนี้จะส่งผลดีกับเจ้าชะตา และเรื่องของกฎหมายก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าจุดนี้ก็จะเกิดความพลิกผันได้ตลอดเวลา ท่านใดที่ทำผิดกฎหมายผิดศีลธรรม ท่านก็มีเกณฑ์ที่อาจจะมีเรื่องของงานใต้โต๊ะงานสีเทางานหมิ่นเหม่ต่างๆ ได้รับทรัพย์ได้รับโชค เพราะพฤหัสมาได้ตำแหน่งดีในภพวินาศ เพราะนั้นเงินอะไรที่เป็นเงินไม่เปิดเผยมักจะได้เข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มาสองทางในลักษณะของทุกขลาภ ต้องระมัดระวังในจุดนี้หากท่านจะเลือก ท่านมีเกณฑ์ทำทั้งสิ่งที่เป็นสีเทาและสีขาวได้ดีทั้งสิ้น และเกิดเหตุที่พลิกผันได้ตลอดรอบระยะเวลาทั้งสิ้น แต่รอบที่ดาวตัวตนเข้าไปกุมอยู่นะคะ ก็ถือว่าเจ้าชะตาจะมีเรื่องของการทำงานในหมวดดังที่กล่าวมาแล้ว ให้เกิดการพลิกฟื้นดวงชะตา ถือว่ารอบระยะเวลาครึ่งเดือนแรกเป็นช่วงที่เจ้าชะตาจะมีเรื่องของการแพลนสิ่งใหม่ การวางแผนการเดินทาง การเดินทางปุบปับ การได้พบเจอเพื่อนลักษณะในโซเชียลออนไลน์ หรือว่าการจะมีเพื่อนใหม่เข้ามา มีเพื่อนต่างชาติเข้ามาลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะมีเกณฑ์เกิดความรักใหม่ ความรักที่ซับซ้อน ความรักที่อาจจะไม่เปิดเผยกับตัวท่านได้ด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้พอวันที่ สิบ มิถุนาดาวพระพุธดาวตัวตนมาทับเรือนตน ได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ ก็เป็นดาวพุธที่แข็งแรง เป็นดาวพุธที่มีศักยภาพ สถิตทับบ้านตัวเองไปจนถึง ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้มีความเป็นตัวของตัวเองได้ดี มีศักยภาพในเรื่องของคำพูดการสื่อสาร บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปหาครอบครัวมากขึ้น เดินทางไปหาญาติพี่น้องหาคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นสำหรับคนที่อยู่คนละบ้านกันนะคะ มีเกณฑ์ได้เคลียร์ปัญหาเก่าๆ มีเกณฑ์ได้คิดวางแผนร่วมกัน หรือเดินทางร่วมกับคนในบ้าน คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องของท่านลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีคนที่อยู่ในครอบครัวแล้ว อาจจะเหลือตัวคนเดียวอย่างนี้นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้พบเจอมิตรสหายจากการเดินทาง มีเกณฑ์ว่าท่านจะได้ปรับระดับการเลื่อนตำแหน่งของเรื่องของชื่อเสียงในสังคม หรือปรับระดับของสังคมไปสู่สังคมที่เป็นคนมีความรู้สร้างศักยภาพให้กับตัวท่าน ท่านไม่หยุดที่จะเรียนรู้ในรอบระยะเวลานี้นะคะ ดาวพุธตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยอุดมไปด้วยอะไร ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนหลักทรัพย์ เจ้าเรือนพันธุของท่าน มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ มีเกณฑ์ซื้อหลักทรัพย์ มีเกณฑ์ซื้อหาที่ดิน มีเกณฑ์กับการเจรจาแล้วได้ทรัพย์ มีเกณฑ์กับคนที่เข้ามาร่วมส่งเสริมสนับสนุนเจ้าชะตา อาทิตย์ในวันที่ สิบห้า มิถุนายน ยกมาทับลัคน์ได้ตำแหน่งราชาโชค โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภเหนือกว่าใคร มีเกณฑ์ได้การเงินจาก connection ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของนายหน้าการสื่อสาร ลุยเดินหน้าเลยค่ะ รอบระยะเวลานี้ดาวแข็งแรงมากๆในเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพตัวตนของท่านกับเรื่องของคำพูดการเจรจา มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ เงินแปลกๆ เงินที่คาดไม่ถึงเข้ามาเสมอในช่วงรอบระยะเดือนนี้ทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ สิบสี่ มิถุนาดาวศุกร์ยกมาได้ตำแหน่งจุลจักร วินาศทับลักษณ์ เหตุบังเอิญเกิดขึ้น สิ่งแปลกๆเกิดขึ้น มีเรื่องของเซนส์เรื่องของลางสังหรณ์สัมผัสพิเศษที่แปลกที่แม่นยำ มีเกณฑ์กับการได้โชคจากเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งลี้ลับต่างๆ ใครที่เป็นสายมูช่วงรอบระยะเวลานี้เชื่อว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์ดีเข้ามา มีเรื่องของสิ่งดีเข้ามา และดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะทับลักษณ์บริวารดี บริวารส่งเสริม บริวารช่วยเหลือ คล้อยตามตัวท่าน เรียกว่าบริวารของท่านไม่ดื้อนะคะ แต่หากดาวศุกร์ดาวบริวารนะคะ เกี่ยวข้องกับปุตตะ เกี่ยวข้องกับลูกหลาน เกิดได้ตำแหน่งกาลกินีจรในรอบปีนั้น ความยากก็จะยิ่งมากขึ้น แต่ถามว่าจะสำเร็จไหม สำเร็จนะคะ เพราะว่าดาวได้ตำแหน่งดี ได้ตำแหน่งจุลจักร และได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ นะคะ คำว่านาราอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ดาวดวงนั้นมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น ความเป็นกาลกินีจรจึงไม่สามารถทำอะไรได้มากนั่นเองค่ะและดาวสามดวงนี้ท่านกุมร่วมกันเป็นเรื่องของความเสน่หา เรื่องของเสน่ห์กับคำพูด เสน่ห์กับเพศตรงข้าม เสน่ห์ในเรื่องของความสวยงาม ความมีพลังในตัวท่านจะเกิดในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีหากใครแพลนงานเอาไว้ หากใครมีโปรเจกต์ที่จะทำ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำสมใจในรอบเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ พอวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนาดาวพุธยกมาสู่ภพการเงิน ดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งนี้ในราศีกรกฎก็ถือว่ามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพราะณรอบเวลานั้นดาวพระเกตุจะมาเล็งกับดาวพระพุธแล้ว พันธุกดุมภะ มีเกณฑ์ได้เงินจากหลักทรัพย์ มีเกณฑ์ได้เงินจากสินทรัพย์ใหญ่ มีเกณฑ์ได้เงินจากบ้านจากรถการให้เช่าบ้าน การให้เช่ารถต่างๆ และมีเกณฑ์ว่าเจ้าชะตาจะหาเงินเก่งมากในช่วงรอบระยะเวลานี้ มีการเดินทางเกิดขึ้นการหาเงินจากเรื่องของสิ่งเก่า ความรู้เก่าของเก่าต่างๆ มีเกณฑ์ได้เกิดขึ้นและได้ทำทั้งสิ้น ถือว่าเป็นรอบเดือนที่จะเป็นการแพลนเรื่องต่างๆ และตัวท่านเองก็ขยับไปในจุดที่เกิดความเหมาะสม หรือโปรเจกต์ที่ท่านเคยคิดเคยได้ทำก่อนหน้านี้ ท่านจะได้ลงมือทำ ท่านจะได้ทำสมใจนะคะ ช่วงรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่ามีพลังสูงมากๆ ทั้งเรื่องของพลังทางเพศ พลังชีวิต แล้วก็พลังในเรื่องของอำนาจของตัวท่านเอง เดินทางไปทิศทางไหนคนจะยำเกรงตัวท่านนะคะ ถ้าลองสังเกตตัวเองดูในรอบระยะเวลาเดือนนี้เกือบจะทั้งเดือนเลย ท่านไปที่ไหนคนมักจะอยากรู้จัก อยากทำความรู้จัก บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการปิดตัวเองก็ได้ แต่ว่าคนอื่นอาจจะอยากเข้ามาทำความเข้าใจ อยากรู้วิถีชีวิตของท่าน อยากรู้ความเป็นมาเป็นไปของท่าน เพราะท่านเป็นคนที่อาจจะมีจุดเด่น หรืออาจจะมีบางจุดบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนอยากเข้าหานั่นเองในรอบระยะเวลาเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ นี้มาดูตำแหน่งดาวราหู ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะมาอยู่ในภพการงาน ลักษณะนี้และดาวการงานไปอยู่ในภพวินาศถึงบอกว่างานในลักษณะที่แจ้งคือเป็นโหมดของวินาศทั้งหมดท่านจะสามารถทำได้ดี ความสำเร็จเกิดในเรื่องของการงาน ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงผันผวนได้ไหมได้ตลอดเวลา แต่จะให้ดีต้องเป็นในโหมดของการทำแล้วรู้จักที่จะใช้ความขยันอดทนให้มากขึ้นเมื่อดาวเจ้าบ้านเขามาอยู่ในภพวินาศนะคะทำสิ่งต่างๆแล้วให้รู้รอบระยะเวลาของการที่จะพรีเซนต์การที่จะเปิดตัวเอง สิ่งไหนควรทำในรอบระยะเวลาไหนตัวท่านจะรู้ดีที่สุด และหากไม่ทราบศึกษาเรื่องของกฎหมาย เรื่องของศีลธรรมต่างๆ ก็ต้องเรียนรู้ด้วยเช่นกัน ณ รอบเวลานี้ท่านมีเกณฑ์ได้เงินทั้งสิ่งดีและสิ่งไม่ดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เคยแจ้งนะคะ ต้องตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมความถูกต้องครรลอง เพราะเมื่อใดก็ตามที่ดาวศุภเคราะห์มาทำตำแหน่งให้โทษหรือมีดาวบาปเคราะห์กุมร่วม วิบากกรรมต่างๆมักจะเข้ามาให้เจ้าชะตาจะต้องชดใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้น แต่เมื่อดาวราหูมาอยู่ในภพนี้ความสำเร็จของท่านค่อนข้างผันผวน มีผู้ใหญ่ใจนักเลงเข้ามาช่วยเหลือ และมักจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลาท่วงทีสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานกลางคืน งานสายสีเทา งานที่เกี่ยวกับผับบาร์เหล้าเบียร์ อย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นโหมดของการทำแล้วสามารถที่จะโดดเด่นได้ ใครที่ทำงานอยู่บนเวทีโดดเด่นได้ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้เสียงใช้คำพูด ท่านจะมีศักยภาพได้ดีในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และมาดูดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารตั้งแต่วันที่สองมิถุนามาได้ตำแหน่งเกษตรในภพลาภะ ช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เรื่องของผลประโยชน์ที่เคยได้ตกลงกันไว้ อาจเจอมิตรใหม่ๆ มิตรที่มีชื่อเสียง ที่มีลักษณะของความขยัน ลักษณะของความใจนักเลง ลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือบางท่านมีเกณฑ์ได้การเงินก้อนใหญ่เข้ามา มีเกณฑ์ได้การเงินจากความขยันก็ได้ ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงดาวตั้งรับว่าท่านจะได้จากเรื่องของสิ่งใดนะคะแต่สำหรับดาวอังคารซึ่งมาอยู่ในภพนี้ อังคารก็เป็นดาวอริด้วย เพราะนั้นถ้าท่านอยากให้ดาวแสดงศักยภาพในด้านดี ท่านต้องให้ดาวอังคารแสดงศักยภาพในภพของลาภะอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าท่านใช้เรื่องของเจ้าเรือนภพอริมาอยู่ในภพลาภะเรียกว่าลักษณะแฝงเรือนอย่างนี้ ท่านก็อาจจะเกิดในลักษณะของการเสียมิตรภาพดีๆกับเพื่อนดีๆไป หรือว่าการทำลายทรัพย์ตัวเอง การต้องเสียทรัพย์ไปก่อนแล้วถึงจะได้สิ่งสิ่งนั้นมาค่ะ ดิฉันจึงบอกว่า เวลาที่ผูกลัคนาเวลาที่ดูดวงกับดิฉันให้ท่านแจ้งและปรึกษาให้ชัดเจนว่าเป็นสิ่งใด เพราะว่าดาวก็มักจะมาสองทางสำหรับดาวที่มีบ้านสองเรือนนะคะ แล้วก็มีดาวดวงใดมากระทบมาตั้งรับลักษณะแบบนี้ค่ะและมาดูในภพสุภะของท่านกัน ดาวเสาร์ดาวมรณะมาอยู่ในภพสุภะตำแหน่งเกษตร ช่วงรอบระยะเวลานี้ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงการเดินทางเรื่องของความสำเร็จเกิดขึ้น บางคนมีการเดินทางปุบปับ บางคนมีเกณฑ์ได้ยินได้รับฟังเรื่องของการป่วยไข้ของผู้ใหญ่ ของคุณพ่อของคุณแม่ก็ได้ หรือของเจ้านายก็ได้ ภพสุภะมักจะหมายถึงตำแหน่งผู้ชายนะคะ หรือว่าฝ่ายชายผู้ใหญ่คนที่มีลักษณะอายุเยอะๆนะคะดาวพระเกตุท่านกุมร่วมไปจนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เพราะนั้นดาวพระเกตุกับดาวพระเสาร์มากระตุ้นในเรื่องของการถือสายบุญ การชอบเดินทาง หรือว่าการจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง บางคนมีเกณฑ์ยกย้ายที่อยู่ยกย้ายถิ่นฐาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานด้วยในช่วงรอบระยะเดือนนี้ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมักจะมากระตุ้นเจ้าชะตาในลักษณะของการอยากทำสิ่งดีๆ สมมุติว่าท่านมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่คนทั่วไปอยากได้เป็นเรื่องของเงินทองลาภยศชื่อเสียง แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ได้มาโดยไม่ถูกต้อง ได้มาโดยคนอื่นต้องเกิดความเสียหาย ช่วงรอบระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจจะมีความคิดที่ไม่อยากจะทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม สิ่งที่ทำให้เกิดเรื่องไม่ดีกับคนอื่น เพราะดาวพระเกตุมากระตุ้นในภพสุภะ ท่านจะถือในเรื่องของบุญกุศล ท่านจะถือในเรื่องของความถูกต้องเป็นหลัก ถึงแม้บางครั้งท่านอาจจะต้องทุกข์ก็ตาม หรือไม่ได้ตามเป้าหมายนั้นก็ตาม ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แล้วพอวันที่ สิบแปด มิถุนายน ดาวพระเกตุยกมาสู่ภพมรณะนะคะ เพราะนั้นช่วงรอบระยะนี้มีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อย มีเกณฑ์ได้เงินจากหลักทรัพย์ มีเกณฑ์การเดินทางแล้วอาจจะมีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองเข้ามา มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงสภาพความคิดตัวเองในเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกันบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวเมถุนคือดาวพฤหัส ยกมาสู่ภพวินาศตั้งแต่ สามสิบ เมษายน จะปรับโหมดอย่างไรไปตามดูใน playlist นะคะสำหรับคนที่ผูกลัคนาแล้ว มีดาวตั้งรับ หนึ่ง ปีหลังจากนี้ท่านจะปรับตัวอย่างไร คนที่ยังไม่เคยมีคู่ มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ที่เป็นความลับ พบเจอคู่ต่างชาติ พบเจอคู่ในแดนไกล คนที่มีครอบครัวมาแล้ว มีเกณฑ์ปรับสู่สถานะของการอยู่กันแบบเงียบๆ การพูดกันน้อยลง หรือว่าการอาจจะเลิกราก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาเดิม แต่สำหรับดาวจรที่จรเข้ามารอบระยะเวลานี้ท่านจะมีการเดินทางร่วมกัน ท่านมีการพูดคุยเจรจาปรึกษาบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน และมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเรื่องของเงินทอง จากเรื่องของดิจิตอลโซเชียลออนไลน์ มีเกณฑ์ได้พบปะพูดคุยกับคนที่ไม่เคยได้เจอมาก่อน หรือมีเกณฑ์ได้ทำอะไรแปลกๆร่วมกันในช่วงรอบระยะเดือนนี้นะคะ ทีนี้มาดูเกี่ยวข้องกับสถานะหัวใจ ดาวศุกร์อยู่ภพวินาศ ดาวศุกร์จุดนี้เวลาอยู่ภพวินาศ โหราจารย์หลายท่านจะทายว่าห้ามให้ใครหยิบยืม ห้ามปล่อยเงินต่างๆ แต่ว่าดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของปัญหาทุกอย่างย่อมเคลียร์ได้แบบนี้นะคะ ความรักของท่านถ้าเป็นความลับมักจะเกิดได้ดี มีเกณฑ์เจอรักปุบปับ มีเกณฑ์เจอชาวต่างชาติ มีเกณฑ์เจอคู่ที่ไม่สามารถเปิดเผย หรือว่าคู่ที่อยู่แดนไกลอยู่คนละที่คนละถิ่น ลักษณะแบบนี้ต้องถือว่าดีนะคะ และมีเกณฑ์ว่าตัวท่านอาจจะได้เดินทางไกลไปท่องเที่ยวเดินทางในต่างที่ต่างถิ่นลักษณะแบบนี้ค่ะ พอวันที่ สิบสี่ มิถุนาดาวศุกร์ทับลัคน์ จุดนั้นดาวศุกร์จุลจักร กุมร่วมอาทิตย์ กุมร่วมพุธ เป็นดาวคู่เสน่หาทั้งสิ้น ไม่ต้องบอกว่าสถานะหัวใจจะเป็นยังไง ฟูเลยค่ะ รอบระยะเวลานี้ มีความรักใหม่เข้ามา มีความรักแบบแปลกๆเข้ามา เจ้าชะตารู้สึกถึงความตื่นเต้นที่จะเกิดขึ้นในรอบระยะเวลานี้ มีความรักจากการเดินทางเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงรอบระยะเดือนที่ชาวลัคนาราศีเมถุน ถ้าเข้าใจดาวพฤหัสที่ยกมาสู่ภพวินาศ ท่านจะสามารถหาคุณสมบัติด้านดีของดาวพฤหัสได้เจอ และสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆ ปรับโหมดพื้นฐานของชีวิตไปสู่โหมดของวินาศ คือการอยู่เบื้องหลัง การอยู่เงียบๆ การอยู่แบบระมัดระวัง ท่านมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินได้เงินทองก้อนใหญ่เข้ามาเลยค่ะ ช่วงรอบระยะเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชม ฝากกดแชร์กดไลค์กันด้วยนะคะ เพื่อช่องจะได้อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ และหากใครสนใจสนับสนุนช่องสมัครสมาชิก วี ไอ พี มาได้เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ท่านจะได้รับฟังคลิปก่อนใคร ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ แบบมีค่าใช้จ่ายค่ะ ท่านใดสนใจร่วมทำบุญปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจร บริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ